สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้งในช่องทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ของสถานีวัฒนธรรมค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ Thai Discovery New Thai Dish for New Gen โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่นำเมนูอาหารไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ และเมนูไทยดั้งเดิม ที่หารับประทานได้ยากในปัจจุบันมารังสรรค์ค่ะ เป็นเมนูใหม่ๆ ปรับรสชาติอาหารให้เข้ากับรสนิยมของคนรุ่นใหม่ค่ะ เพื่อมุ่งเน้นและก็ผลักดันให้คนรุ่นใหม่เนี่ยรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้หันมารับประทานอาหารไทยดั้งเดิมให้มากขึ้น และในวันนี้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราค่ะ จะนำเมนูข้าวเหนียวทุเรียนธรรมดาธรรมดามารังสรรค์ใหม่ค่ะ ให้กลายเป็นทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไรจะถูกใจชาวทุเรียน lover หรือเปล่า ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ ต้อนรับคุณสุภาสินีจำสองหรือว่าพี่แมว และคุณพจนาผ่องพุทธหรือว่าพี่อุ๋ยจากร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ได้ฟังเมนูแบบนี้แล้ว ถูกใจชาวทุเรียน lover อย่างบีมมากเลยค่ะ อยากจะเรียนรู้กระบวนการทำและอยากจะทำความรู้จักกับเมนูทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนกันแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกัน
ค่ะ
อยากจะให้ทั้งสองท่านแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สุภาสินีจำสองนะคะ ร้านปิ่นโตนามีตาลนะคะ
ค่ะ พจนาผ่องพุธค่ะ พี่อุ๋ยค่ะ แม่ครัวค่ะ ร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ
วันนี้ทั้งเจ้าของร้านแล้วก็หัวหน้าแม่ครัวจากร้านปิ่นโตนามีตาเนี่ยจะมาแนะนำเมนูอะไรให้กับเราได้รู้จักกันคะ
ค่ะ ข้าวอ่าทุเรียนหมอนทอง
สอดใส่
สอดไส้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูนค่ะ
ปกติแล้วที่ร้านขายเป็นของหวานเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ มี
มีของหวานด้วย
มีด้วยค่ะ
แล้วเมนูหลักของที่ร้านคืออะไรแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะที่ร้านจะเป็นอ่าร้านข้าวแกงใต้นะคะข้าวแกงใต้แล้วก็มีอ่าแซ่บส้มตำขนมจีนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมแต่ก็มีเมนูของหวานด้วยซึ่งช่วงนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทุเรียนกำลังมาเลยค่ะ
ทุเรียนเยอะค่ะ
ปกติแล้วเวลาเราได้เห็นเมนูที่เกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยก็จะเป็นเอ่อทุเรียนกวนบ้างหรือว่าทุเรียนอะไรนะคะ
ทุเรียนน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
ทุเรียนน้ำกะทิ
น้ำกะทิ
ค่ะ
แต่ว่าทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนเนี่ยเป็นยังไงคะ แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็มีข้าวเหนียวมูนนะคะ
ทำไมเราถึงได้เอาข้าวเหนียวมูนมาสอดไส้ในทุเรียนหมอนทองเราได้ไอเดียนี้มาจากไหนอะคะ
เอ่อเมื่อก่อนถ้าว่าเป็นทุเรียนแล้วก็จะเป็นน้ำกะทิ
ค่ะ
ทุเรียนน้ำน้ำกะทิ ซึ่งบางบางท่านจะไม่ทาน บางท่านชอบทานแบบทุเรียนสด ไม่ชอบทานทุเรียนสุก
อืม
อ่าเราก็เลยประยุกต์เอาข้าวเหนียวสอดเข้าไป ใส่เข้าไป
ค่ะ
อ่ารสชาติมันก็จะคล้ายๆกัน แต่มันจะไม่เลี่ยน
อ๋อมันไม่เลี่ยน
ถ้าเป็นน้ำกะทิจะเลี่ยนค่ะ อันนี้จะไม่เลี่ยน
วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการทำให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ แต่ว่าอยากจะให้แนะนำวิธีการเขาเรียกว่าการเลือกวัตถุดิบหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เพราะสิ่งที่โลกแตกมากๆเลยค่ะ จะเลือกทุเรียนยังไงให้อร่อย อันนี้พอบอกได้ไหมคะ
อ่าอันดับแรกก็คือจะดูสีนะคะ ต้องเลือกทุเรียนแก่ ถ้าทุเรียนอ่อนจะก็จะไม่อร่อย แล้วก็กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ เพราะปกติแล้วอะเมนูข้าวเหนียวทุเรียนหรือว่าเวลาเราเอาทุเรียนเขาเรียกไปกินกับน้ำกะทิเนี่ย
ค่ะ
ทุเรียนจะเละๆนิดนึงไหมคะ
ทุเรียนสุกค่ะ
ทุเรียนสุก
ต้องสุกมาก ทำน้ำกะทิจะอร่อยแต่อันนี้ของเราจะไม่สุกนะคะ
อ๋อ
จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องเลือกมาเพื่อที่จะได้ทานได้รสชาติใหม่ๆใช่ไหมคะ
ได้รสชาติใหม่ๆค่ะ
นี่นั่นก็คือเลือกแบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วข้าวเหนียวมูนล่ะคะ เราเตรียมยังไงบ้างพอจะบอกหน่อยได้ไหมคะ
เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูค่ะจ้ะแล้วก็เอาไปซาวแช่
ต้องเป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงู
ใช่เม็ดมันจะได้สวย
เอาไปซาว
ค่ะแล้ว เราก็ไปแช่น้ำทิ้งไว้สักสามถึงสี่ชั่วโมงเนาะ
ทำไมต้องแช่นานขนาดนั้นนะคะ
เวลานึ่งมันจะได้เม็ดมันจะได้อ่อนค่ะมันจะสุกง่ายค่ะ
อ๋อ
เม็ดจะสวยจะแวววาว
สวยใช่
นึ่งเสร็จแล้วเราเอาไปทำยังไงต่อคะ
พักไว้พอนึ่งเสร็จแล้วเราก็พักไว้แล้วก็มาทำน้ำกะทิที่เราจะมูนข้าวเหนียวอะค่ะ
น้ำกะทิทำยังไงคะ
ค่ะแล้วก็เอาหัวกะทินะคะหัวกะทิตั้งไฟใส่ใบเตยไปนิดนึงกวนแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายขาว
น้ำกะทิต้องเป็นหัวกะทิหรือ
หัวกะทิล้วนๆค่ะ
หัวกะทิล้วนๆ
ค่ะ ใส่น้ำตาลใบเตยนิดนึงเพื่อความหอมค่ะ
ใส่ใบ อืม แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป
น้ำตาลทรายขาว
ค่ะ
ตัดเกลือนิดนึงค่ะกวน
ตัดเกลือพอปลาเล่มปลาเล่มค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้วเอามาใส่ใน
ก็มาเคี่ยวให้ให้กะทิไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะเดี๋ยวมันจะ
เดือดเดือดกลางเดือดกลางค่ะ
แตกมันเดือดกลางๆค่ะ
ค่ะ
พอสุกแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เอาข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้อะค่ะเอาลงไปใส่แล้วเราก็กวนให้เข้ากัน
ก่อน
แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
แล้วมันก็จะกลายเป็นข้าวเหนียวมูนแบบเนี้ยค่ะ
ช่วงที่เราเอาข้าวเหนียวลงไปเนี่ยต้องปิดไฟ
ปิดฝา
เน้นว่าต้องปิด
ปิดไฟปิดฝา
ปิด ปิดไฟปิดฝา
ค่ะ
พัก
เหมือนเรา
กวน
ทิ้งไว้
อบอะค่ะ
ใช่อบข้าวเหนียวใช่
เหมือนเราอบค่ะ อบข้าวเหนียว
แล้วตัวน้ำกะทิเนี่ยมันก็จะซึม
ซึมเข้าไปค่ะ
ใช่
เข้าไปในข้าวเหนียวออกมาเป็น
จะ แบบนี้อะค่ะข้าวเหนียวมูน
สวยๆแบบนี้ ถ้าทำตามเทคนิคที่ที่อุ๋ยบอกก็จะได้ข้าวเหนียวมูนที่นุ่มหอมอร่อยใช่ไหมคะ
เม็ดสวยด้วยค่ะ
เม็ดสวยไม่แข็ง
ไม่
ไม่
ให้
แข็ง
แข็ง
ทำตามนี้
ไม่แข็งไม่เปียก ไม่แฉะ
อืม มาดูหน้าตาของเขาบ้างดีกว่า หรือว่าวิธีการทำกันบ้างดีกว่าว่า เรามีวิธีการทำตัวทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนยังไงบ้างคะมิมขอแบบช้าๆเลยนะแบบป้ายยาเลยเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ได้พี่ขยับนะ พี่ขยับได้ไหม อืม
ค่อยๆจับนะคะ นี่คือสิ่งล้ำค่ามากๆเลยค่ะณวินาทีนี้
จ้า <laughs> จับพี่จับทุกวันเลย
โอ้อิจฉาจังเลยค่ะ
อืมนะคะ
เอาผ่าช้าๆนิดนึงให้กับ
ใช่
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตช้าๆเลยนะคะ
นะคะ
ช้าๆไง
ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันทางนี้ค่ะ ทางนี้เลยค่ะ
นะคะ
อ่า บีมขออนุญาตนะคะ
ค่ะนี่นะคะ
ปึ๊บ
จ้ะแล้วก็ค่อยๆแหวะระวังเขาจะนี่นะคะ
ค่อยๆแผ่ออกมาแบบนี
จะ ค่อยๆแผ่
้
แล้วก็เลาะเม็ดเอาเม็ดออก
ต้องใช้หมอนทองนะคะ เนื้อจะเยอะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็จะหวานค่ะ
อันนี้คือเราได้ดูไว้แล้วว่าจะต้องเป็นพันหมอนทอง
แล้วก็ไม่เละ ใช่ค่ะต้องเป็นหมอนทองค่ะเนื้อจะเยอะแล้วก็ไม่เละ
ใช่
ที่รู้ๆคือหอมมากเลยค่ะตอนนี้
ทุเรียนอย่างดีอะค่ะ
นี
เจ๊
่
นะคะ
เนื้อเยอะมากเลยค่ะ
ทุเรียนแก่เต็มที่ค่ะ
ค่ะ
เม็ดจะสีน้ำตาล
อืม
ใช่เม็ด
ค่ะ ต้องเอาเมล็ดออกก่อน
ค่ะ
ต้องเอาเม็ดมันออกก่อน
ค่ะ
มือต้องเบานะคะ
ใช่มันจะเละ
ถ้ามือหนักทุเรียนจะเละหมดค่ะ
โอ้โห ไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทุเรียนจะเละจะไม่น่าทานค่ะ
อืม เราจะต้องเลือกพูของทุเรียนที่แบบเนื้อเขาสวยด้านนอกเขาสวยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องพูสวยด้วยค่ะ เวลายัดไส้ออกไปแล้วออกจะออกมาสวย
อืม ผ่าแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเอาค่อยๆนะคะ
ค่ะ
น้องเขาบอกบางแบบ
ค่ะ
มันคือสิ่งล้ำค่าในช่วงเวลานี้จริงๆค่ะ
<laughs> แล้วก็ค่อยๆ
ค่อยๆใส่เข้าไป
จ้ะ
ฟีลแบบขนมปังที่แบบว่าใส่
ใช่ใช่ขนมปัง
<laughs> ใส่ข้าวเหนียว
ไอติมขนมปังอะค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นค่ะ
นี่ เสิร์ฟหนึ่งคำหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งจานก็คือได้ไปทั้งภูแบบนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลย
แล้วก็ถั่ว
ยังไงต่อคะ
โรย
โรยแบบแน่นๆเลย
ใช่
ถั่วโรยแบบแน่นๆเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะ
อันนี้คือช่วยเสริม texture ตอนเคี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่จะกรอบค่ะ
ค่ะ
มัน
เคี้ยวจะกรอบจะหอม
นี่ แล้วกะทิล่ะคะน้ำกะทิล่ะคะ
น้ำกะทิเราราดทีหลังนะคะแล้วแต่ลูกค้าทานค่ะ
มันมีปัญหาโลกแตกอย่างหนึ่งค่ะน้ำกะทิเนี่ยเขาราดบนข้าวเหนียวหรือว่าราดบน ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหรือทุเรียนเขาราดตรงไหนคะ
เอ่อ
แล้วแต่คนทานเนาะใช่
แล้วแต่คนชอบอะค่ะบางคน
แต่ว่า
บางคนก็ชอบทานราดลงไปเลย
อืมแต่ว่าบิมว่าเมนูนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าข้าวเหนียวกับทุเรียนเนี่ย
เราแยก
เราเรา ไม่ใช่เราแยกเราเรา เราอยู่ในจุดเดียวกันน่ะตัว <laughs> ทุเรียนกับข้าวเหนียวมูนน่ะมันรวมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยราดน้ำกะทิแยกเข้าไปเมื่อกี้แบบมันยังไม่เต็มอิ่มอะค่ะขอทำอีกพูนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ได้ <chuckles>
ลองดูอีกลองดูอีกแค่เห็นกระบวนการทำก็เพลิดเพลินแล้วค่ะ
อืม
ฟินมากบอกเลยว่าเทปนี้เนี่ยเอาใจทุเรียน lover
อืมดูเม็ดนะคะเห็นไหมเม็ดแทบจะไม่มีเลย
โอ้เม็ดเขาเล็กมากเลยเนื้อเยอะมาก
ใช่
เราคัดทุเรียนค่ะ
ค่ะ
อืม
เราคัดทุเรียนด้วยแล้วทุเรียนต้องแก่เต็มที่ถ้าทุเรียนอ่อนไม่ได้ค่ะ
ใช่
ค่ะจะไม่ผ่านไปให้ถึงมือของลูกค้าเด็ดขาด
ไม่ค่ะ
ต้องค่อยๆเลาะไปเราดึงออกงี้เลยไม่ได้ใช่ไหมคะ
ลุยเนื้อมันจะหลุดค่ะ
อ๋อเราต้องค่อยๆใช้มีดเลาะเลาะเลาะเอาเม็ดออก
มันจะไม่น่ากินค่ะมันจะเละ ใช่ เนี่ย มันค่อยๆออก เม็ดบางมาก
เราจะไม่ขาดจากกันนะคะเวลาตัด
อ๋อ
เวลาผ่าไม่ไม่ขาดจากกัน อันนี้มีอีกเม็ดหนึ่ง
แต่เม็ดเล็กมากเลยนะคะแบบแอบอยู่
เล็กมาก ใช่
บางทีก็แถมไปให้
เนื้อเยอะมาก
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
<laughs> บางทีมันซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันซ่อนอยู่บางทีเราก็ไม่อยากจะเลาะเพราะว่าเรากลัวมันจะเละ
<laughs> ใช่ มันเละค่ะ
อืม
เราก็เราก็แถมไปให้ลูกค้า
แล้วก็แถมไป
ค่อยๆเลาะออกโอ้โหต้องใจเย็นนะคะเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะใจเย็นแล้วก็มือต้องต้อง มือต้องนิ่มถ้ามือแข็งก็เละ
แล้วต้อง อดทนกับความยั่วยวนของทุเรียนด้วยอ่ะเนี่ยพี่อุ๋ยทนได้ยังไงอะคะ
พี่อุ๋ยทำทุกวัน
<laughs>
อ๋อ
ค่ะวันหนึ่งหลายสิบภูพี่อุ๋ยก็เลย
ชินแล้วค่ะ
ชินแล้วค่ะ
ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ มีภูมิต้านทาน
ค่ะ
ที่ร้านก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะ
อ๋อนี่กำลังฮิตเลยข้าวเหนียว
ใช
ใช่ค่ะมีข้าวเหนียว
่
มะม่วง
มะม่วงด้วย ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวขนุนยัดไส้เราก็มีค่ะ
ใช
อ่ืมขนุนยัดไส้เหรอคะ
ก็
ใช่ค่ะขนุนยัดไส้
ก็จะคล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็โปะเข้าไปแน่นๆหนาๆ
ใช่
เพื่อเพิ่ม texture นี่เดี๋ยวพี่อุ๋ยต้องแนะนำวิธีการทำน้ำราดด้วยนะคะให้กับพวกเราได้ทราบกันว่าวิธีการทำน้ำราดเนี่ยทำยังไง
ได้ค่ะ
ได้แล้วภูที่สองค่ะ นี่ สุดยอดเลยค่ะ หลังจากนั้นก็จะเสิร์ฟพร้อมกับ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิ น้ำกะทินี่ทำยังไงคะ
ก็ใช้หัวกะทิค่ะ
ค่ะ
หัวกะทิเอาแบบข้นๆเลยเนาะ ค่ะ แล้วก็เอาไปเคี่ยวไฟ
อืม
เคี่ยวไฟอ่อนๆเลย ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายขาวนิดนึง เกลือนิดนึง แล้วก็เคี่ยวให้เขาพอมีรสเค็มๆหวานๆ
เคี่ยวนานไหมคะ
ไม่นานค่ะ เคี่ยวไม่ต้องนาน
เคี่ยวไม่ต้องนานแล้วหลังจากนั้นพอได้รสชาติที่ใช่
ใช่ ใช่
ตรงกับตัว
เจาะ
น้ำกะทิก็ตักเสิร์ฟได้เลยหนึ่งเสิร์ฟเราเสิร์ฟกี่ภูยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หนึ่งเสิร์ฟก็
เราเสิร์ฟเป็นเซตแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเราเสิร์ฟเป็นเซตอย่างนี้เลยค่ะหนึ่งเสิร์ฟก็หนึ่งภูแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ มาให้มากับน้ำกะทิแบบนี้เลยจัดจานสวยงาม
เซตแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
แบบ
ราคาเท่าไหร่คะ
สองร้อยเองค่ะ
สองร้อย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้ทานภูใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้บิมเห็นที่ภูหนึ่งที่เขาเอาไปใส่ในพลาสติกแบบเอ่อในแบบว่าในโฟมถ้วยโฟมอะค่ะ
ที่
ก็สองร้อยกว่าแล้วนะคะ
ค่ะ สองร้อยค่ะช่วงนี้โชคดีอย่างว่าทุเรียนเยอะ
อืม
ราคาก็ไม่ไม่แรงเกิน
อย่างนี้ตัวทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนเนี่ยมีขายในช่วงหน้าทุเรียนอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
คงต้องหน้าทุเรียนค่ะช่วงหน้าทุเรียนเยอะหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีแล้ว
อ่าเพราะ
ค่ะ ถ้าจะทานก็ต้องรีบมาหน่อยนะคะ
ที่ร้าน
ปิ่นโตนามีตา
ปิ่นโตนามีตาลค่ะ ตอนนี้เรามีเมนูข้าวเอ่อทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนน่าทานมากๆ
ค่ะ สอดไส้ข้าวเหนียวมูน
และที่สำคัญทานง่ายค่ะ รสชาติแล้วก็ราคาเนี่ยถูกปากราคาถูกใจ รสชาติถูกปากราคาถูกใจนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแวะเวียนมาได้
ค่ะ
นอกจากเมนูเอ่อ ทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนแล้วเนี่ยขนมหวานอื่นๆที่ร้านปิ่นโตนามีตาลมีเมนูอื่นๆอีกไหม
ค่ะที่ร้านมีค่ะมีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็มีขนุนสอดไส้ข้าวเหนียวมูนแบบนี้ค่ะ
อืมนี่คือของหวานหลักๆเลยของที่ร้าน
ค่ะ ใช่ค่ะหลักๆเลยค่ะ
ถ้าทุเรียนเนี่ยต้องไป ช่วงนี้เลย
ต้องไปต้องมาช่วงนี้นะคะ
และ
ทุเรียนจะเยอะแล้วก็ราคาก็ไม่แรง
อ๋อ ก็สามารถมาได้ที่ร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองค่ะติดตามข่าวสารของร้านได้ช่องทางไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงบ้าง แล้วก็สถานที่ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะเอ่อร้านของเราอยู่ที่บ้านกลางนะคะปทุมธานีนะคะเชิงสะพานปทุมหนึ่งนะคะแถวแถวมปทุมนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เบอร์โทรของร้านก็คือศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สาม หกนะคะ
วันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่อีกไหมคะ
ค่ะมีค่ะค่ะขอบคุณนะคะทางร้านปิ่นโตนามีตาลก็ขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้เกียรติกับทางร้านนะคะมาเผยแพร่อาหารนะคะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่แมวกับพี่อุ๋ยมากๆเลยนะคะที่เอาทุเรียนมาให้บีมทานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ที่มานำเสนอเมนูดีๆ ที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ทำให้ข้าวเหนียวทุเรียนธรรมดาเนี่ยมันดูน่าทานขึ้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นี่คือเมนู ทุเรียนหมอนทองสอดไส้ข้าวเหนียวมูนนั่นเองค่ะราคาชุดละสองร้อยบาทเท่านั้นใครที่อยากจะลองทานนะคะก็สามารถไปได้ที่ร้านปิ่นโตนามีตาลนั่นเองค่ะขอบคุณพี่แมวและพี่อุ๋ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในวันนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขอมอบเกียรติบัตรให้แก่คุณสุภาสินีจำสองและคุณพจนาผ่องพุทธที่ได้ให้เกียรติมาร่วมรายการศิลป์สร้างทางอาชีพกับเราในวันนี้ค่ะโอกาสนี้ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการเอกสิทธิ์วัฒนาจารย์ผู้อำนวยการกลุ่มเสริมสร้างสุนทรียะทางวัฒนธรรมได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรค่ะขอเรียนเชิญค่ะ คุณผู้ชมคะติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้เมนูอาหารไทยอร่อยอร่อยรวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ที่เรานำเอาเมนูอาหารไทยดั้งเดิมมาสร้างสรรค์ให้มันน่าทานมากยิ่งขึ้นเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะติดตามได้ในรายการของเราค่ะกับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพพบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ